สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ครบ 6 เดือน เตรียมสละโสด รักสุกงอม เต๊ะ ศตวรรษ เปิดตัวว่าที่เจ้าสาวเตรียมวิวาห์22 ตุลาคม รักไม่ต้องการเวลาจริงๆครับสำหรับอดีตหนุ่มหน้าใสสุดฮอตในยุค 90 อย่างเต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร ที่ตอนนี้ in love กับสาวนอกวงการสวยสะพรั่ง ดีกรีแอร์โฮสเตสสายการบินดัง และล่าสุดนั้นมีรายงานว่าเต๊ะ ศตวรรษนั้นได้เปิดตัวแฟนสาวออกสื่อ พร้อมทั้งประกาศให้ทราบว่ากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับแพรวไพรินบูชานันท์หลังจากที่คบหาดูใจกันมาได้ 6 เดือน โดยงานมงคลสมรสของทั้งคู่นั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นี้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นตั้งใจจะสร้างครอบครัวและอยากจะมีทายาททันที ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องรอเจ้าตัวนั้นออกมาประกาศดีที่สุดครับ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ